ชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็ราบรื่นแต่บางคนก็อุปสรรคเยอะ สมหวังบ้างผิดหวังบ้าง บางคนอาจจะผิดหวังมาก จริงๆแล้วไม่มีใครทำร้ายเราได้นะ เช่นเขาพูดหรือเขาทำอะไรแล้วนานเขาก็ลืมไปนะ แต่เรานั้น มันเก็บไว้ในใจ มันวางไม่ได้ แต่ได้เจ็บปวด เจ็บปวดที่ใจ พอเราคิดมันก็เหมือนเราบีบก้อนหินบีบจนมือเจ็บบางทีหินมันคมมันก็บาดเลือดไหลด้วยเหวี่ยงก้อนหินออกจากมือเราไปซะเหมือนเราสลัด อดีตทั้งหมดไม่ให้มันมีอยู่ในใจเรา เริ่มต้นชีวิตใหม่ ด้วยใจที่เข้มแข็งและอดทน เราจะก้าวข้ามอุปสรรคไปได้ ใครเข้าใจที่พระอาจารย์พูด ยกมือขึ้น ขอให้ทำได้ เป็นกำลังใจให้
ถ้าเรารักสุขเกลียดทุกข์ก็ควรรู้จักให้อภัย เพราะถ้าเราไม่ให้อภัย ความโกรธ ความเกลียด ความพยาบาท ก็จะเผาลนจิตใจทำให้รุ่มร้อน แต่ถ้าเรารู้จักให้อภัย ก็จะช่วยปลดเปลื้องความโกรธความเกลียดออกไปจากใจเรา เป็นเสมือนน้ำเย็นที่จะดับไฟภายในใจให้สงบลงได้ เป็นเสมือนยาสามัญประจำใจที่เราควรมีไว้อยู่ตลอดเวลา